เอาละสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Legend of Runeterra วันนี้นะครับผมผมจะมาเล่น deck นี้กันนะครับ ชื่อ deck ว่าดวง หรือ deck Targon's Peak นั่นเอง ที่ชื่อ deck ว่า Targon's Peak นี่เพราะว่า นี่ครับ เพราะว่าใบนี้เลย ครับผม ชื่อว่า Targon's Peak Targon's Peak คืออะไรคือ landmark นะผมมันจะเขียนว่า เมื่อเริ่มรอบลดค่าร่ายการ์ดหนึ่งใบแบบสุ่มในมือของผู้เล่นแต่ละคน ให้เหลือศูนย์ในรอบนี้แปลว่าถึงการ์ดจะ cost ใหญ่แค่ไหนมันจะเหลือศูนย์ทันทีนะผม แต่มันจะสุ่มเลยชื่อ deck ว่าดวงนั่นเองนะผมเพราะมันต้องใช้ดวงในการสุ่ม ลด cost นะครับผมแล้วก็จั่วการ์ดขึ้นมา โอเคนะผมเดี๋ยวผมได้ดูในโหมดจะอันดับเลยก็ได้นะครับผม ไปดูกัน โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็มาเจอกับ deck ทีโม aggro นั่นเอง ก็คือ deck ที่จะตี damage ทุ่ม damage ทั้งหมดบนการโจมตีนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะกดยอมแพ้เราไป ผมก็กลัวเหมือนกลัวเขากดยอมแพ้จังเลยอ่ะ เออผมเก็บ gem mana stone ไว้มัน heal อันนี้มัน heal สาม damage นะ มันจะ heal Nexus เราสามนะครับผม แล้วก็เพิ่ม gem mana ให้มาหนึ่งอันเปล่าๆนะ นี่ครับการ์ดเคลียร์ครับผม landmark นี้จะ heal Nexus สี่หน่วยแล้วสร้างความเสียหายสองหน่วยให้กับทุกคน บนสนามนั่นเองนะครับผม ซึ่งเขาเป็นทีโมโคนนี่ ครับเขาจะมีตัวที่ลงมาเพื่อทำ
I'll try anyone.
damage ใส่เรา ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องกดโจมตีก็ได้เรากดผ่านไป
My turn.
หรือเราควรลงไปวะ เก็บ gem mana ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้นะครับผม ไม่ต้องการหิวนี่ขึ้นมาทำไมสามใบครับเนี่ย โหรู้สึกหนักมือมากนี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับจากเมื่อกี้นี้ turn ที่สามจะมีแค่สามช่องที่ แต่ตอนนี้มีสี่ช่องแล้วนะครับเราก็กดผ่านไปเลยเพราะเราไม่มี mana พอเราจะมีนำ mana พอแค่ลง
If they don't break,
สเปซซี่สเก็ตเชอร์นะผมแต่เราขี้เกียจลงนั่นเอง
make the Empire proud.
เขาจะทำการรีด damage ใส่ ป้อมของเราให้มากที่สุด ซึ่งถ้าผมคิดนะก็ว่าลงตัวป้องกันดีกว่า ไปตัวกันให้ให้ได้มากที่สุดนะผมเพื่อ เราจะไม่เกิด ความผิดพลาด ตอนนี้นะผมก็เหลือสอง spell mana เขามีไพ่ใบหนึ่งครับเป็นไพ่ ที่สามารถฮิว โอ้ นี่ครับเขามีไพ่ยิงมาแล้วฟิฟิช็อต จริงๆถ้าเขาแอบโกจิจะได้ยิงใส่ป้อมเขาจะไม่มาเคลียร์ศัตรูนะ เขาเป็น aggro ที่เล่นสายแนว control ที่นี่นะเนี่ย นี่ครับ มันจะลุมแมงมุมมาตอนนี้คืออะไรแมงมุมตัวนี้คือ นี่ครับมีความน่าสะพรึงน่าสะพรึงคืออะไรศัตรูที่มี damage น้อยกว่าสามหน่วยนะผมจะไม่สามารถบล็อก unit นี้ได้ นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ลง Targon's Peak ไปเลย ซึ่งตอนนี้ผมว่าผมลง Targon's Peak ไปมันก็ไม่ค่อยคุ้มเพราะว่ามันมี cost สี่อยู่สองใบในมือผม ผมก็ต้องลงตอนนี้ผมจะกันตัวนี้นะครับผมถ้าผมทำไมผมไม่กันตัวนี้ตัวนี้คือ ถ้ามันได้รับ damage ครับผมมันจะสร้าง damage หนึ่งหน่วยให้แก่ Nexus ครับซึ่ง
Can I paint you?
มันจะเพิ่มตรงนี้ไปด้วยกันเป็นสามตอนนี้จะโดนแค่สองนะครับผมกลายเป็นว่าเรากันได้สอง damage เลย และแมงมุมตัวนี้เราไม่สามารถกันได้นี่ครับนี่นะ นะครับ unit พลังเกินสองหน่วยพลังไม่เกินสองหน่วยนั่นเองนะครับผม นี่ครับเขาก็จะมีการใช้ skill นี้ skill นี้คืออะไร skill นี้คือที่ผมโกไว้ cost สอง damage จ่ายค่าไล่สองนะครับผมเพื่อทำการ สร้างความเสียหายหนึ่งตัวแล้วก็เพิ่มสองสองให้กับพันธมิตรอีกหนึ่งตัวในรอบนี้นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าจบ turn นี้ไปตัวนี้ก็จะค่าเท่าเดิมแต่เลือดตัวนี้ก็จะลดเหมือนเดิม นะครับผมแต่เขาจะรีด damage นะครับเนี่ยเขาจะเนี่ยทำเลือดผมเหลือสิบแล้ว เดี๋ยวผมก็จะโต้กลับด้วยถ้าผมได้ตัวนี้นี่อันนี้คือผม มีสิทธิชนะสูงมากเพราะว่าการใบนี้นะครับผม เมื่อเล่นจะทำลายล้างผู้ติดตามหมดไม่เกินสี่หน่วย บนกระดานและบนมือคือไล่คือว่า deck aggro นะผมจะเป็น deck ที่ ใช้ เนี่ยครับ cost น้อยๆนะผม damage น้อยๆแต่สร้างความเสียหายเพราะลงมันลงได้เยอะไงครับแต่เมื่อผมลงใบนี้ไป เขาก็จะ น่าจะกดยอมแพ้เลยมั้งไม่รู้ผมลง มาดูกันครับเขาจะรู้สึกเนี่ยเขาผมจะทำลายให้หมดเลยเนี่ยตรงนี้สามตัวนี้ไปแล้วนะครับ อย่างแรก ต่อมาก็คือ นี่ครับเนี่ยเขาจะรีดเลนทุกอย่าง damage ทุกอย่างแต่เรา ซึ่งเราเนี่ยมีฮิวนะผมเราก็ไม่ต้องสนใจ เขาดูถ้าทำลายนี่ครับการ์ดบนมือเห็นไหมเห็นไหม จากเมื่อกี้ครับบนมือของเขามีห้าใบตอนนี้เหลือใบเดียวแล้ว นี่ครับเนี่ยเขานี่เขาจะยิงรีดเลน damage ทั้งหมดมาใส่เรานั่นเอง ถ้าเรามีฮิวนะผมเราไม่ต้องสนใจ เขาก็ทำเราได้แค่สิบ damage นั่นเองนะครับผม เราก็ทำเขาสิบไปเลยใน turn นี้ซึ่งตัวนี้ครับผมมีฟื้นฟูฟื้นฟูคืออะไร ฮิวมันจะฟื้นฟูก็คือมันจะฮิวเลือด monster ตัวที่มีฟื้นฟูเนี่ยจนเต็มเมื่อสิ้นสุดรอบก็คือนี่ครับดูนะกดปุ๊บเนี่ยเลือดเก้าอยู่เต็มสิบเหมือนเดิม นะผมซึ่งค่ายากมากนะผมเลือดสิบเนี่ย นี่ครับเขากดยอมแพ้แล้วเออเป็นนางหนุ่มจริงๆด้วย พอเขาเป็น deck aggro เจอตัวนี้ลงไปก็พ่ายแพ้อยู่ดีเพราะว่ามันเคลียร์การ์ด เพราะ deck aggro ครับเขาต้องการทำ damage ให้เร็วที่สุดเพื่อให้เราตายใช่ไหมครับ และ deck aggro จะเน้นใส่ unit ที่ มีพลังโจมตีน้อยๆ คอน้อยๆเพื่อแบบมากระท้อเราตรงที่สมมุติ deck ใครเป็น deck ช้าๆนะผม deck พวกที่ว่าต้องการ combo สวยๆช้าๆเนี่ยก็จะแพ้นะครับผมเพราะว่าจะโดนเขาตีตีตีจนตายนั่นเอง นะครับนี่คือ deck ดวงนะครับผม
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลย ติดตามผมได้ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับผม สวัสดีครับ